สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับผม วันนี้เราจะมา pick a card กันเช่นเคยครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า มีเกณฑ์พบเจอใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวไหม มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยครับ กองที่หนึ่งครับ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามครับผม ให้เวลาเลือกห้าวินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ กับหัวข้อที่ว่ามีเกณฑ์พบเจอใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวไหม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับผม ผมว่าช่วงนี้ เออ ช่วงนี้คุณก็ ดูมีความสุขกับอยู่การอยู่กับตัวเองนะครับผม เออแม้ว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะเจ็บช้ำน้ำใจหรือเสียใจกับเหตุการณ์หรือเรื่องราวเรื่องราวก่อนหน้านั้นมาแล้วอะครับผม เออ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณผมรู้สึกว่าคุณมีความอารมณ์อะมีความนิ่งขึ้นแล้ว แล้วก็มีความ เอ่อเข้มแข็งมากขึ้นใช้ชีวิตแบบมีความสุขด้วยตัวเองได้แล้ว แล้วคุณก็เป็นคนดู เอ่อดู perfect มากเลยนะครับ คุณเป็นคนดูดี เป็นคนรสนิยมดีแต่งตัวดี แล้วคุณก็ดูแบบว่าภูมิฐานนะ คุณ คุณไม่ได้ การเงินคุณไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น แม้ว่าคุณจะมีความกังวลในใจบ้างเล็กๆ แต่จริงๆคุณจับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือด้วยนะครับผม โอ้ แล้วถามว่าคุณมีโอกาสที่จะพบเจอใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวไหม ตอบว่ามีนะครับผม ผมว่าคุณน่าจะมี คนรู้จักหรือ connection หรือ หรือได้พบเจอกับใครที่มากับงานหรือมากับแก๊งของคุณนะครับ หรือบางคนบางท่านอาจจะมาแบบไปกับครอบครัวแล้วรู้จักกัน แบบรู้จักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้แล้วก็เหมือนแบบเลยทำให้ได้มีโอกาสในการทำความรู้จักกัน แต่ถามว่าตัวคุณเองจริงๆเอาจริงๆในใจลึกๆก็ยังไม่ได้อยากจะให้ใครเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่เลยนะครับผมคุณก็ยังมีความแบบกังวลนิดหนึ่งแล้วก็มีการห่วงความโสดด้วยเอาใจจริงๆใจลึกๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ายังอยากจะเปิดรับใครเข้ามาในตอนนี้คุณดูมีความสุขกับตัวเองนะมีความสุขกับครอบครัวครอบครัวคุณเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะ อ้ออบอุ่นนะหมายถึงว่า มี มีอะไรก็ คุยกับแชร์กันในครอบครัวได้ใช่ครับคุณดูมีความสุขครอบครัวคุณ เหมือนแบบเป็นเป็นที่ที่ safe zone ของคุณนะคุณแชร์ได้ความรู้สึกหรือแบบว่า ความสุขความทุกข์ความเศร้าคุณคุยกับที่บ้านได้เลยอืม ใช่ครับครอบครัวของคุณดูดูคุยกันได้ทุกเรื่องแบบนี้นะฮะอืมแล้วจริงๆตัวคุณเองไม่ได้ดูมีความ ลำบากหรือว่าเอ่อขัดสนเรื่องเงินเงินทองทองขนาดนั้นนะ แต่ก็ยังมีความเครียดความกังวลไม่แน่ใจว่าคุณกำลังแบบลงทุนอะไรอยู่ไหมหรือว่าเอ่อเหมือนแบบช่วยเหลือใครอยู่หรือเปล่าทำให้คุณมีความกังวลในเรื่องเงิน อยู่เหมือนกันนะ ครับผม อืม ถามว่ามีโอกาสพบเจอใครใหม่ๆในช่วงหยุดยาวไหมตอบว่ามีนะครับผมอืมแต่เป็นตัวคุณเองมากกว่านะที่ยังไม่อยากจะเปิดรับใครในตอนนี้ ถ้าเข้ามาแล้วคุยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องคุยสนุกสนุกทักทายกันอะไรแบบเนี้ยคุณนะโอเค แต่ถ้าถามว่าจะให้คบกันเป็นแบบ อ่าเป็นแฟนกันหรือแบบคบกันมีความอ่าความรู้สึกแบบมากๆให้กันในตอนเนี้ยคุณก็แอบหวงความโสดนะยังไม่อยากคบใครจริงๆจังๆหรอกแล้วก็ยังอยากมีชีวิตแบบสดๆสวยๆหล่อๆแบบนี้ happy happy ไปแม้ว่าในใจอาจจะเหงานิดนึงแต่พอจะคบใครจริงๆก็ยังไม่อยากเปิดเท่าไหร่เลยนะอืมสถานการณ์คุณตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าว่าคุณยังแบบ happy อยู่กับใช้ชีวิตกับคนกับตัวเองกับครอบครัวแล้วมีความสุขก็ขอให้ใช้แบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องรีบก็ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวรอระยะเวลานั้นมาถึงก็เดี๋ยวคุณค่อยพิจารณาอีกทีก็ได้ครับ ครับผมลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับหัวข้อที่ว่ามีเกณฑ์พบเจอใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับผมคิดว่านะ อืม คุณดูกำลัง เอ่อให้เวลากับ กับงานหรือธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังถืออยู่นะครับผมผมว่าคุณกำลังให้เวลากับตรงนั้นมากเลยอ่ะคุณ เอ่อดูเรื่องงานดูเรื่องเงินเป็นพิเศษเลยนะครับคุณกำลังจัดการวางแผนงานและเงินของคุณอยู่เออคุณกำลังหาจุด balance ให้กับตัวเองคุณอาจจะมีงานที่เยอะหรือมีรายจ่ายที่เยอะหรือบางคนบางท่านอาจจะกำลังวางแผน ในการลงทุนหรือใช้จ่ายเงินบางอย่างหรือวางแผนเก็บเงิน หรือบางวางแผนเคลียร์เงินเคลียร์หนี้สินอะไรแบบนี้อยู่อะครับผม เออคุณกำลังยุ่งกับกับตรงนี้อยู่เออ ใช่ครับคุณกำลังแบบ จัดการชีวิตของตัวเองอยู่กำลังเคลียร์ปัญหาที่มันค้างค้างค้างมาคือคุณกำลังพิจารณาแก้ไขจุดเหล่านั้นอยู่นะครับผมอืมแล้วถามว่ามีเกณฑ์พบเจอใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวนี้ไหมตอบว่ามีนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองผมว่ามีเยอะด้วยนะมีมากกว่าหนึ่งคนน่ะอืมคุณก็แบบว่า คุณเป็นคนดูแบบเป็นคนใจดี เป็นคนจิตใจดีนะครับคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณ แต่งตัวดีคุณแบบว่า เออรสนิยมดีเออคุณเป็นคนดูมีเสน่ห์ดูเจ้าเสน่ห์นะครับผมอืมมันก็เลยมีใครเข้ามาให้คุณ ได้พูดคุยเยอะไปหมดเลยอ่ะผมว่ามีมากกว่าสองคนเลยนะครับผมอืม มีมากกว่าสองแล้ว โอ้โหมันก็มีโอกาสพบเจอมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่า คุณมีเสน่ห์อะมีแรงดึงดูดสูงมากเลยนะแต่ว่า ถามว่าพบใครใหม่ๆไหมพบแน่นอนมีเยอะด้วยแต่ว่าในในนั้นน่ะมันก็จะมีทั้งดี จริงๆและก็ เออแบบไม่ดีตามปกอะไรแบบนี้นะครับคุณต้องพิจารณาดีๆนะถ้าคุณจะเลือกคุยกับใครจริงจังหรือคบกับใครจริงจังนะครับผมเพราะว่า คุณคุณดูดีคุณก็เลยดึงดูดทั้งดีและไม่ดีเข้ามาบางคน บางท่านก็คือแบบ รูปร่างหน้าตาดีดึงดูดมาเลยเช่นกันอะไรแบบนี้ครับผมเออแต่ว่ายังไงก็ต้องค่อยๆเลือกพิจารณาดีๆนะครับผมอืมคุณคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนพูดคุยสนุกอะฮะเออคุณ คุณแบบว่า entertain อ่ะเออคุณสาย entertain เลยนะแต่เอาจริงๆใจลึกๆคุณคุณก็ยังมีกำแพงอยู่นะผมว่าคุณมีกำแพงนะ แม้ว่าคุณจะดูสนุกสนานหรือแบบพูดคุยกับใครหลายๆคนหรือมีคนเข้ามาพูดคุยคุณก็แบบว่า คุยได้บริหารจัดการได้แต่ในใจลึกๆคุณก็ยังไม่ได้เปิด ให้ใครแบบเข้ามา แบบคว้าหัวใจคุณไปได้จริงๆเลย คุณยังไม่ได้เปิดให้ใครสักคนได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ขนาดนั้นนะคุณกำลังเลือกพิจารณาอยู่แต่ในใจลึกๆก็แอบหวงความเป็นส่วนตัว อยู่นะครับผมโอ้คุณก็ดูห่วงพื้นที่ส่วนตัวของคุณ อืมคุณก็ไม่ได้จะเปิด รับใครเข้ามาแต่ตอนนี้คุณกำลัง สนุกอยู่กับการคุยด้วยระยะหรือสถานภาพแบบนี้เออแต่กับคนที่จะแบบ คบกันจริงจังเป็นเป็นคนรักหรือเป็นแฟนของคุณจริงจังคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดให้เขามากขนาดนั้นนะครับผม ถามว่ามีคนคุยไหมมีคนคุยแน่นอนเยอะด้วยนะครับผม แล้วคุณก็จัดการได้ด้วยนะ balance ได้จัดการได้คุณก็ดู ดูออกนะว่าใครคนไหนแบบสไตล์ไหนเข้ามาเพื่ออะไรแบบเนี้ยฮะคุณก็บริหารจัดการได้เออ คุณดูดีคุณคุยสนุกครับผม ใช่ก็เลยตอบได้เลยว่ามีคนคุยมีได้เจอพบใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวนี้แน่นอนเลยครับผม ส่วนว่าคุณจะเลือกพิจารณาคบใครจริงจังเป็นพิเศษนั้นยังไงก็ขอให้เลือกให้ดีดูให้ดีดูให้นานๆนะครับผม ช่วงนี้เป็นแบบนี้นะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับหัวข้อที่ว่ามีเกณฑ์พบเจอใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อืมครับผม โอเคครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะฮะ ผมคิดว่า ช่วง ช่วงนี้นะ คุณน่ะน่าจะมีการพูดคุยสื่อสารกันอยู่แล้วนะฮะเออคุณน่าจะมีคนที่คุณคุยคุยอยู่นะครับผมเออบางคนบางท่านก็คุยออนไลน์บางคนบางท่านก็คุยแบบว่า เอ่อ ระยะไกลอะไรแบบเนี้ยฮะโอ้ยังไม่ได้แบบ บางคนบางท่านอาจจะยังไม่ได้ เจอกันตัวเป็นๆอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามีการพูดคุยกันแล้วอยู่แล้วด้วยเออบางคนบางท่านก็คุยออนไลน์เนาะคุยระยะไกลอย่างเงี้ยฮะนานๆเจอทีอะไรแบบเนี้ยฮะอืมแล้วคุณ คุณก็เป็นคนที่แบบว่า กำลังสนุกนะคุณก็คุณก็คุยสนุกนะคุณก็เปิดโอกาสใครอยากจะมาคุยหรือแบบว่าทำความรู้จักกับคุณคุณก็ดูยินดีนะคุณก็ดูพูดคุยสนุกสนานเออแต่ใน ในความรู้สึกของคุณจริงๆจริงๆคุณ รูปลักษณ์ภายนอกคุณอาจจะดูเจ้าชู้นะแต่ในใจอ่ะคุณรู้ตัวดีเลยว่าคุณ จะให้ความรู้สึกใครแค่ไหนคุณ balance ความรู้สึกได้คุณดูคุณออกคุณไม่ได้เอาใจไปลงเต็มที่โอ้คุณมีความแบบว่าจัดการความรู้สึกของคุณเองได้เอ้า แม้ว่าจะดูเจ้าชู้ดูเหมือนคุยกับใคร หลายๆคนได้แบบว่าสนุกสนานอย่างเงี้ยแต่ในใจคุณมีกำแพงให้ตัวเองด้วยนะคุณไม่ได้แบบ ลงเทใจไปขนาดนั้นคุณจัดการได้อ๋อคุณคุยได้คุณบริหารจัดการความรู้สึกของตัวเองเก่งมากเลยครับผม ถามว่า แล้วมีเกณฑ์พบเจอใครใหม่ๆในช่วงวันหยุดยาวนี้ไหมก็ตอบว่ามีนะครับผมโอ้ มีอยู่แล้วอ่ะคุณคุยอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ถ้าหยุดยาวนี้มันก็อาจจะมี เพิ่มมานิดๆหน่อยๆอีกนะครับผมเพราะว่าคุณแบบ เหมือน เหมือนการพูดคุยมันโดดเด่นนะฮะเออพูดคุยโดดเด่นนะแล้วเออ แต่แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่พูด ถ้าพูด แบบ ตรงอ่ะพูดตรงเวลาบทจะพูดตรงก็คือตรงมากเลยอย่างเงี้ยครับผมเออมันก็อาจจะทำให้เดี๋ยวมันจะไปทำให้แบบเออ อีกคนเขาฟังดูแล้วเขาอาจจะรู้สึกเอ๊ะเหมือน เหมือนคุณว่าเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ยเออเขาอาจจะคิดไปในทางนั้นแต่จริงๆคุณไม่ได้มีเจตนาอะไรแบบนั้น แต่ถ้าคุณได้คุยได้พูดตรงแล้วเนี่ยเออมันก็ทิ่มมากเลยกันนะครับผม <laughs> มันก็ค่อนข้างคมค่อนข้างบาดเลยอ่ะ แล้วก็ถามว่าแบบ เนี่ยมันมันมีการแบบได้พบเจอใครทั้งเก่าทั้งใหม่เลยฮะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคนคุยเก่าก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกเออแล้วก็ผมคิดว่าความสำคัญกับความสัมพันธ์กับ กับคนที่คุณคุยอยู่หนึ่งในนั้นมันจะมีแบบพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นด้วยด้วยนะครับ อืมเหมือนแบบว่าคุยกันแล้วจากที่คุณแบบก็คุยสนุกดีก็คุยเฉยๆอะไรเงี้ยแต่บางคนบางท่านคุณจะรู้สึกถึงว่าเอ๊ะคนนี้มันมีความที่จะพัฒนาไปต่อได้ไกลกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเออคุณจะรู้สึกหรือคุณจะแบบค่อยๆเห็นจากการพูดคุยเนี่ยแหละครับผม ใช่ ตอนนี้คุณกำลังคุยสนุกสนานอยู่ ในใจลึกๆคุณก็ยังที่จะแบบค่อนข้างมีกำแพง โปรเทคตัวเองอยู่ แม้ว่าจะดูภาพลักษณ์เจ้าสำราญเจ้าชู้ยังไงก็ตาม แต่คุณก็มีกำแพง คุณก็มี เออเขาเรียกว่า ข้อกำหนดเนาะ ข้อกำหนดในใจตัวเอง มีกฎในใจว่าต้องแบบนั้นแบบนี้ เงื่อนไขแบบนั้นแบบนี้ ถึงจะยอมเปิดรับเข้ามาให้ขยับสถานะได้มากขึ้นแบบนี้ฮะ เออ คุณมีกำแพงซึ่งมันดีแล้วนะครับผม เพราะว่า ไม่งั้นเหมือนเราก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเข้าเข้ามาหาคุณถึงตัวคุณถึงใจคุณได้ขนาดนั้น มีกำแพง มีระยะ อ่า แล้วก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์คุยเก่ง แล้วก็รู้ใจตัวเองมากๆเลย อืม ใช่เลย ผมว่ามันมันดีมากเลยนะครับสำหรับ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง อารมณ์ของคุณ คุณจัดการบริหารความรู้สึกได้ คุณดูดีมีเสน่ห์ แต่อีกใจหนึ่งคือคุณมีกำแพงให้กับตัวเอง จิตใจค่อนข้างที่จะ ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายกว่าจะมาเป็นคุณในเวอร์ชันนี้ได้ คุณต้องผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดมากมายเลยครับผม อืม ซึ่งวันนี้มันเป็นแบบเวอร์ชันที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามครับผม อืม ครับผม มีคนคุยแน่นอนเลยนะ ทั้งเก่าทั้งใหม่เลยนะครับผม ยังไงคุณชุนเชื่อเซนส์ตัวเองได้คุณพิจารณาคนได้ดีอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ลองเลือกคุยดูพิจารณาดูนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ